สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญพระสยามเทวาธิราชที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่แหวนสุจิณโณเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นพระที่ยังแท้แล้วก็ทันหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนท่านละสังขารเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็ก่อนท่านละสังขารสักประมาณ แปด ปีนะ เหรียญนี้นะถูกจัดสร้างโดยพลตรีลม้าย จันทรประดิษฐ์นะครับ ซึ่งตำแหน่งตอนนั้นคือรองปลัดบัญชีทหารนะครับ โดยได้รับพระบรมราชานุญาตนะครับ แล้วก็สร้างประมาณสัก สามหมื่น เหรียญนะครับ นำไปแจกจ่ายกับทหารตำรวจอาสาสมัครต่างๆที่ปฏิบัติราชการอยู่ชายแดนนะครับ จัดสร้าง สามหมื่น เหรียญมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ และที่สำคัญก็คือมีการต่อโค้ดนะครับ เป็นโค้ดกงจักรอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตาแผ่นดินนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระสยามเทวาธิราชนะครับ เพื่อนๆ พระสยามเทวาธิราชเนี่ยซึ่งเราก็ มีความเชื่อกันนะครับว่าท่านเป็นเทพเทวดาที่คอยปกป้องแผ่นดินไทยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนะผ่านวิกฤตต่างๆมามากมายนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับ เช่นแบบตอนโดนล่าอาณานิคมเราก็รอดมาได้นะครับ มีไม่กี่ประเทศนะครับที่รอดพ้นมาได้นะครับ เหมือนอินเดียเนี่ยหลังจากโดนล่าอาณานิคมนะครับ จากประเทศที่เคยรุ่งเรืองเนี่ยก็สูญเสียความมั่งคั่งไปจนกลายเป็นประเทศยากจนไปเลยนะครับ หลายร้อยปีนะ ซึ่งอันตรายมากๆนะครับในยุคนั้นนะ แต่ประเทศเราก็รอดมาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชม ลักษณะของเหรียญกันนะครับ เพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ อ่า เป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับ ยืนถือพระขันอยู่นะครับ นี้นะครับ สองเหรียญที่ผมมีเนี่ยก็คือเก็บเก่ามาซีลมานะครับ ยังเป็นผิวรุ้งๆแบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่าวันก่อนมีเพื่อนๆถามมาก็เลยไปรื้อนะครับ แล้วก็เจอแล้วก็เลยเอามาถ่ายเก็บไว้สักนิดนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีตาแผ่นดินนะครับ แล้วก็มี การต่อโค้ดทุกเหรียญนะครับ เป็นรูปกงจักรแบบนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็เป็นตาแผ่นดินนะครับ เดี๋ยวเราไปลงกล้องกันตั้งแต่ด้านหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่า เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ข้อความเท่าที่ผมสังเกตนะครับ ก็จะเป็นอักขระเลขขอมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่าพระสยามเทวาธิราชนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปั๋งนะครับ ปลุกเสกนะครับ แล้วก็เขียนว่าโดยพระบรมราชานุญาต สองห้าสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ตอกโค้ดแล้วก็ตาแผ่นดิน แล้วก็มียันต่างๆนะครับ อ่า อ่าครับ ลงกล้องกันดีกว่านะ เริ่มจากหน้าของ องค์ท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวย่อสักนิดนะครับ รู้สึกว่าจะใหญ่ไป อ่าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนอ่าปิดกล้องก่อนรู้สึกไม่ชัด อ่าเนี่ยนะครับ ก็จะถือพระคันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีการแบบยืนแบบ งองอเข่านิดนึงนะครับเพื่อนนะ อ่า นะครับเนี่ยแล้วก็มีข้อความนะครับเขียนว่า พระสยามเทวาธิราชนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็มี ขอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีอักขระเลขยันต์นะ นี่นะครับ จะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่นะ อ่าเนี่ยนะครับ หูเหรียญก็เป็นเจาะ อย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูด้านหลังพอดีเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีเลขยันต์ นะครับแล้วก็เขียนว่าเนี่ยนะครับเริ่มจากตรงนี้นะ อ่า นะครับชัดๆนะ เนี่ยนะครับ <coughs> หลวงปู่แหวนนะครับสุจินโนนะ วัดดอยแม่ปังปลุกเสกนะครับ ดูจากตัวฟอนต์เหมือนเป็นวิธีการกัดกรดนะครับเพราะเหมือนไม่มีความแบบเป็นรูพุนๆนะเห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ได้แกะมือแบบ คมๆนะเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นตาแผ่นดินนะครับเนี่ยนะครับที่เราเห็นอยู่ตามหมวกตำรวจนะนะใช่ไหมครับ ประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยนะเป็นตาแผ่นดินซึ่งเป็นสัญลักษณ์มงคลอีกอย่างหนึ่งเลยนะตาแผ่นดินนะครับ อ่าแล้วเนี่ยนะครับ การสร้างก็ต้องขอพระบรมราชานุญาตด้วยก็ได้รับนะครับพระบรมราชานุญาตนะครับให้จัดสร้างได้นะนี่นะครับปีสองห้าสองศูนย์นะ และที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับเพื่อน ด้านล่างตาแผ่นดินนะครับจะต่อโค้ดเป็นกงจักรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ คมๆตอกๆลงไปนะอ่า เนี่ยนะครับ ก็ป้องกันการปลอมแปลงได้ดีเลยนะครับถ้าแบบนี้นะ มีทั้งสองเหรียญนะบางเหรียญก็ตอก ไม่ชัดบ้างนะครับอ่าอ่าเหรียญนี้ชัดนะเห็นไหม นี่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวดูเหรียญขอบข้างกันสักนิดนะครับ ขอบข้างนะครับเทียบสองเหรียญเลยนะครับ ขอบข้างนะครับ อ่าดูกันเลย ชัดไหมครับ ย่อลงนิดนึงนะ อ่าเนี่ยนะครับ เป็นตัดแบบ ไม่ขาดซะทีเดียวนะครับเห็นไหมมีคลื่นคลื่นนะ เนี่ยนะครับ ก็ตัดแบบหักนะ นะครับ ประมาณนี้จะเก็บเหรียญก่อนนะครับ สักครู่นะครับเพื่อน เหรียญตก อ่าเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ผิวก็จะรุ้งๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวส่องดูอีกสักนิดนึงนะครับ ก่อนจบคลิปนะ มองไม่ชัด เอาเหรียญนี้ดีกว่า โอเคนะครับ โอเค ลองดูนะครับ นี่นะครับ เล่นไม่ค่อยซูมเลยนะครับ น่าจะมีปัญหาละ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้ มีโอกาสอยากจะมาถ่ายสักรอบ วันนี้ก็ เอาสั้นๆก่อนนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆอ่า โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เพื่อนๆ วันนี้ลาไปด้วยเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ ที่เป็นพระสยามเทวาธิราชหลังตาแผ่นดินตอกโคดกงจักรนะครับ จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับนำไปแจกจ่ายให้กับทหารตำรวจอาสาสมัครที่ปฏิบัติราชการอยู่ชายแดนนะครับ สร้าง สามหมื่น เหรียญมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ